เทศบาลตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย คำขวัญ น้ำตกสองสาย ผลไม้ระบือ เลื่องลือหัตถกรรม วัฒนธรรมสี่เผ่า วิสัยทัศน์ เกษตรกรรมยั่งยืน เสริมสร้างการท่องเที่ยว พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สืบสานวัฒนธรรม เพื่อปวงประชาเป็นสุข เทศบาลตำบลท่าข้าม ตั้งอยู่ระหว่างตำบลม่วงยาย และตำบลปอ ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อชายแดนกับประเทศสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของจังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอ เจ็ด กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากอำเภอถึงจังหวัดเชียงรายประมาณ สาม ชั่วโมง มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นทั้งที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำงาวไหลผ่าน เป็นภูเขาสลับซับซ้อน และมีแม่น้ำโขง เป็นพรมแดนธรรมชาติ มีเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้าม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ได้จัดตั้งขึ้นตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลท่าข้ามขนาดเล็ก และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลตำบลท่าข้ามได้เปลี่ยนจากเทศบาลขนาดเล็ก เป็นเทศบาลสามัญมาจนถึงปัจจุบัน อาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับตำบลหล่ายงาวและตำบลม่วงยาย ทางทิศตะวันออกติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดต่อกับตำบลปอ และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ มีสถานศึกษาจำนวน ห้า แห่ง คือ โรงเรียนขุนขวากพิทยา สอง โรงเรียนบ้านท่าข้าม สาม โรงเรียนบ้านโละ สี่ โรงเรียนสมทวินจิตตมัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สี่ ศูนย์ เด็กทุกคนที่ถึงเกณฑ์ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน ส่วนเยาวชนที่ไม่ได้รับการศึกษาในระบบ ได้มีการศึกษาในระบบการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน รวมไปถึงโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยทางเทศบาลให้ความสำคัญกับทุกช่วงวัย ได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข และมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวนหนึ่งแห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ข้าวโพด ทำสวนส้มโอ สวนยางพารา สวนลำไย เลี้ยงสัตว์ โค สุกร และบางส่วนประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไป สินค้าและพืชเศรษฐกิจของพื้นที่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านท่าข้าม ได้แก่ ผ้าทอไทยลื้อ ส้มโอ ยางพารา หมู่ที่สอง บ้านห้วยแล้ง ได้แก่ หัตถกรรมชาวเขา ข้าวโพด ขิง หอม ยางพารา มันสำปะหลัง โครงการหลวง หมู่ที่สาม บ้านโละ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วย ส้มโอ ลำไย ยางพารา หมู่ที่สี่ บ้านขวากใต้ ได้แก่ ส้มโอ ลำไย ข้าวโพด สุราพื้นบ้าน ยางพารา หมู่ที่ห้า บ้านขวากเหนือ ได้แก่ ส้มโอ ลำไย ขนมหวาน ลิ้นจี่ เงาะ ยางพารา มันสำปะหลัง หมู่ที่หก บ้านวังผา ได้แก่ เครื่องจักสานจากไม้ไผ่ ส้มโอ ยางพารา ข้าวโพด หมู่ที่เจ็ด บ้านห้วยซ่าน ได้แก่ หัตถกรรมชาวเขา ข้าวโพด ยางพารา ลำไย ขิง หอม เทศบาลได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในชุมชน โดยการจัดงานประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีวันขึ้นปีใหม่สากล ประเพณีปีใหม่ม้ง ประเพณีปีใหม่ขมุ ประเพณีถวายหนังแดง เป็นต้น และได้จัดสร้างสวนสาธารณะสำหรับใช้พักผ่อนหย่อนใจ บ้านวัฒนธรรมไทยลื้อ ดอยผากลอง ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป และบ้านพระเสด็จสามพระองค์ มีการนับถือศาสนาพุทธ ร้อยละเก้าสิบแปด มีวัดจำนวนสี่แห่ง นับถือศาสนาคริสต์ ร้อยละสอง มีโบสถ์จำนวนสองแห่ง ประชาชนได้ผลิตของใช้พื้นเมืองเอาไว้ใช้ในครัวเรือน และเหลือเอาไว้จำหน่ายบ้าง ได้แก่ เครื่องจักสานจากหวาย และไม้ไผ่ ผ้าทอไทยลื้อ และการตัดเย็บผ้าลายของชนเผ่าม้งเทศบาลตำบลท่าข้าม เกษตรกรรมยั่งยืน เสริมสร้างการท่องเที่ยว พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สืบสานวัฒนธรรม เพื่อปวงประชาเป็นสุข